กำลังจะไปแล้วครับ ดับครับดับสตาร์ทใหม่ครับสตาร์ทใหม่
ได้ดีตาเด่นนั่นน่ะ เนี่ยได้ดีตาเด่นนั่น
นี่ถ้าเป็นตัวแรงครับตัวแรงคือจะ80ตัวแรง
ก็ไอ้วัว
ได้กดด้วยเดี๋ยวรับรถบอลนู่ <laughs> หมดเลย
<laughs>
น้องบอมละน้องบอมน้องบอมได้น้องบอมได้น้องบอมละได้น้องบอมหัวตีนู่ น้องบอมน้องบอมน้องบอม
น่ารักอ่ะ แต่ตื่นอะไรกันนี่
เออ ตามหลังมังมิดนะครับตามหลังมังมิด
ตอนนี้เรือหัวดมาแล้วนะครับ
คือนะว่ากู คือนี่นะ
ค่อยวัวได้เรือเด็ก
จีบ จีบจีบ
อ๋อทุกคน เกินเดี๋ยวเกิน โอ้ยของเดือดละของเดือดละ ไอ้
ก้าวมึงก้าวมามึงก้าวมา หัวหลักหัวหลัก หัวหลักว่าหัวหลัก
ไอ้ตัววัน